ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีมิถุน หรือลัคนามิถุน ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมากกว่า นะคะ เพราะว่า ในเรื่องของ Nine of Swords Nine of Wands ก็ตามเนี่ยนะคะ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แบบ เอ่อ เราอาจจะรู้สึก อัดอั้นนะคะ มีความรู้สึกอัดอั้นแล้วก็อยากที่จะ ระเบิดอารมณ์บางอย่างออกมานะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ ความรู้สึก น้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะ น้อยอกน้อยใจในเรื่องของที่ว่า เอ่อ เราอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราเป็นฝ่ายทุ่มเทนะ หรือเราเป็นฝ่ายวิ่งตาม นะคะ ทุ่มเทแล้วก็วิ่งตามความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เรารักเขามากนะคะ มีความรักมาก แล้วก็อยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเขามากมาย นะคะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า ทำไมเขาดูนิ่งเฉยนะคะ ทำไมเขาดูนิ่งเฉย แล้วก็เหมือนกับว่าเขา เขาไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่เราทำหรือเปล่านะ บางทีเขากลับไป มอบความสนใจให้กับคนอื่น หรือว่าสิ่งอื่นมากกว่าเราด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกค่อนข้างที่จะน้อยอกน้อยใจนั่นเองนะคะ เราก็เลยแบบว่า คืออยากที่จะพูดหรืออยากที่จะระบายอะไรตรงนี้ออกไปเหมือนกันนะคะ แต่ในเรื่องของสองดาบเนี่ย เราก็ยังลังเลอยู่ดีนะคะ ลังเลว่าพูดออกไปแล้วมันจะดีไหม พูดออกไปแล้วมันจะ ผลจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะมีปัญหา ขึ้นหรือเปล่าในระหว่างที่ พูดนั้นนะคะ จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยแบบว่าบางทีนึกๆแล้วมันก็มีความโกรธ มีความโมโหนะ ที่ว่าในสิ่งที่เราทำไปต่างๆนานา แล้วมันกลับไม่ได้ผลลัพธ์อะไรตรงนี้กลับมานะคะ ในส่วนของเขาก็ยังคงเหมือนกับก็ยังไม่ได้ take action อะไรนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อืม เราจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองดีไหม ก็เลยมีลักษณะของสองทางเลือกเข้ามานะว่า เราจะ ยังคงเป็นคนที่ เป็นฝ่ายให้นะคะ ฝ่ายยอม ฝ่ายวิ่งตาม กับเรื่องราวของความรัก เพราะเรารักเขามาก เราก็ยอมเขาทุกอย่างอย่างนี้ หรือว่าเราจะ ปฏิวัติตัวเองขึ้นมานะ เป็นคนที่ เฉยชากับความรักครั้งนี้บ้างดีไหมนะคะ หันไปใส่ใจกับเรื่องของอื่นๆ การงานการเงินของเรา แล้วก็ ลดความใส่ใจของเขาให้น้อยลง ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึก แบบนี้ได้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ย ในความสัมพันธ์เนี้ยก็เหมือนกับมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอาจเป็นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าที่อาจจะเข้ามานะเข้ามาอยากที่จะแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ รวมถึงคือมีหลายตัวละครเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนที่ มีลักษณะของ ความเป็น แม่นะคะความเป็น ผู้หญิง ก็เข้ามามีอิทธิพลเหมือนกันนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ซึ่งอาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจบางอย่าง นะเลือกที่อยากจะตัดสินใจกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะที่ตอนนี้ก็เลยแบบ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ take action อะไรมากมายก็จริงอะแต่มันมันเหมือนกับเก็บอยู่ในใจนะคะคือแต่ถ้าแบบแสดงออกไปมันก็ ก็มีความรู้สึกว่าต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะกับเรื่องของ Knight of Swords ความที่อาจจะมีความใจร้อนนะคะหรือว่าเรื่องของคำพูดตรงเนี้ย นะมันอาจจะไปทำร้ายหรือว่าทำลายจิตใจ ของคนอื่นได้นั่นเอง แต่ยังไงก็ตามความรักครั้งนี้นะคะ มันยังเต็มไปด้วยในเรื่องของความรักเนาะยังมีในเรื่องของ passion อยู่ นะคะถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่ก็คิดว่ายังน่าที่จะประคับประคองกันไปหรือแม้แต่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการพูดจากัน มีการพูดคุยกันในตรงเนี้ย ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน นะคะเอาละนี่ก็คือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง ของเดือนสิงหานะคะของชาวมิถุนนั่นเองทีนี้เราลองไปดูภาพ อของตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวมิถุนในช่วงนี้ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Swords Strength Ten of Swords The Empress และ Death นะคะโอเคก็ตกลงว่าเป็นตัวตนของคุณนะคนที่เป็น Nine of Swords เนี่ยนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะในอารมณ์ที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกโกรธโมโหหัวร้อนฉุนเฉียว ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ กับอารมณ์ของคุณ แล้วก็มีความรู้สึกว่า บางครั้งเราทำอะไรไม่ดีหรือว่าไม่ถูกใจนะคะคนรักอาจจะเอาแต่ใจได้ตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า เราอยากจะเข้มแข็งกับตรงนี้นะคะเราอยากจะเป็นฝ่ายที่ ที่เลิกไล่ตามเขาสักทีแล้วก็หันมาเข้มแข็งกับตัวเองนะคะหันมาแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเป็นคนเดินเกมในความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันทำให้เรา เรารู้สึก มันเจ็บปวดเหมือนกันนะเจ็บปวดที่จะต้องแบบว่า ทำอะไรแล้วเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่านะคะทำอะไรแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราโดนเขา ทำอะไรลับหลังหรือเปล่านะคะเราโดนแทงข้างหลังไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นการจินตนาการไปต่างๆนานานะคะมันก็เลยแบบลุกขึ้นมาอยากที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองตรงนี้ขึ้นมานะคะในช่วงนี้นะก็เลยมีความรู้สึกว่า เราคงจะต้องหันกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะถึงแม้ว่าเราจะรักเขามากแค่ไหนณตรงนี้เนี่ย นะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะจบ นะจบกับความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านี้ ถ้าหากว่าเริ่มต้นใหม่กันได้ก็ดีนะคะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่เรา ไม่ต้องมีใครที่จะเป็นฝ่ายให้มากเกินไปหรือว่ารับเกินไปได้ไหมอยากจะให้มันเป็นลักษณะอะไรที่มัน balance นะคะมีการให้และได้รับ ที่มัน ต่างฝ่ายต่างก็ ให้การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันน่าจะดีกว่านะคะในส่วนของเรา ทีนี้เราลองไปดูแล้วเขาคนนั้นคิดยังไงเขาคนนั้น ของชาวมิถุนเนี่ยคิดยังไงกับสถานการณ์ความรักในครั้งนี้หรือเขาคิดยังไงกับตัวของชาวมิถุนเอง เขาคนนั้นนะคะ Justice Four of Swords Death Two of Pentacles และ Strength นั่นเอง ในส่วนของเขาคนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะเขาเขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคที่ผ่านมาการให้และการได้รับของ ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีความไม่เท่าเทียมกันจริงแหละนะเขาก็มีความรู้สึกว่า โอเคถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะให้ความยุติธรรมกับความรักครั้งนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ แต่เขาก็ต้องคิดตัดสินใจเหมือนกันนะคะคิดตัดสินใจเหมือนกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าณตอนนี้ก็เลยแบบเป็นลักษณะที่เขาขออยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขามากกว่า นะอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะดูว่าความรักครั้งนี้มันพอที่จะ สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า บางทีมันมีความรู้สึกถึงความ toxic ในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยมันดูแบบ มันเหมือนจะจบลงหรือว่าลดน้อยลงไปก็ตามเขาก็คิดตัดสินใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน นะคะ การที่บางทีเขากลับไป อยู่คนเดียวกลับไปที่จะ นั่งคิดถึงความสัมพันธ์เนี้ยนะแล้วเขาก็เฉยไปนิ่งเงียบไป เขาก็อยากจะจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ถ้าการกลับมาครั้งเนี้ยมันต้องเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า ต่างคนต่างก็ประนีประนอมกันนะ นะต่างคนต่างก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ในมุมของเขาเองเขาก็คิดว่าคุณอาจจะอยากควบคุมความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะการที่คุณทำดีต่อเขาต่างๆนานาเขาอาจจะมองว่าโอเคคุณอาจจะมีการแบบต้องการสิ่งที่ตอบแทนต้องการที่จะให้เขาเนี่ยอยู่ภายใต้ การ ควบคุม ของคุณหรือเปล่านะคะเขาก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้แบบว่าโอเคบางทีการปรับจูนหรือการสื่อสารอาจจะมีปัญหาได้นั่นเอง และทีนี้เราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของ ชาวมิถุนนะคะเป็นยังไงบ้างภาพความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเดือนนี้นะคะแฮงแมน น่าจะยังแบบในลักษณะที่ถูกแขวนอยู่กับที่นะ ในลักษณะที่ยังไม่ค่อย มีการพูดจาหรือว่าแสดงออกกันมากนักนะคะมันยังอยู่ในโซนของความนิ่งเงียบ นะแต่ว่าความรักเนี่ย ด้วยความที่ว่าสองคนน่ะยังมีความรักต่อกันดีอยู่นะคะความรักต่อกันดีอยู่ก็เลยแบบ มันอาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะต้องจบกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย จบเพื่อที่จะอะไรสามารถที่จะที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเอง นะคะแต่ในช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่นิ่งเงียบ ของความสัมพันธ์ นะคะแต่ถ้าถามว่า ยังรักกันอยู่ไหมจิตใจของสองคนยังมีความรักที่ดี ที่มีต่อกันให้อยู่นะคะแล้วก็ยังเหมือนกับแบบว่าก็ยังอยากที่จะต่อสู้อยากที่จะอดทนต่อไปนะอยากที่พยายามที่จะเข็นความสัมพันธ์ในครั้งนี้ออกไป ทั้งที่มีความรู้สึกเหนื่อยหนักหรือว่ามีความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะคะ แต่มันเหมือนเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตมานะคะว่าเออในช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่พักช่วงที่เบรกช่วงที่หยุดนิ่งแล้วก็เป็นช่วงของการที่แบบว่า มีความรู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจอยู่นะคะเพราะว่าดวงชะตากำลังจะเริ่มเปลี่ยนนั่นเองนะด้านความรักกำลังจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง นะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป ของความอารมณ์ความรู้สึกนะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะ เริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆมากกว่า นี่เราลองไปดูนะคะแล้วไพ่ Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวมิถุน ในช่วงนี้บ้าง Religious Factors Trust และ Children โอเคในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะไม่ แน่ใจว่า มีในเรื่องของความแตกต่างเข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ไหมปัจจัยทางด้าน ศาสนานะคะสังคมวัฒนธรรมบางคนอาจจะดีลกับในเรื่องของ คนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะหรือ คนไทยด้วยกันแต่หมายถึงว่าครอบครัวอาจจะแตกต่างกันเนาะ มันมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนั่นแหละนะที่เข้ามา ความรักครั้งนี้ต้องการความเชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าบางทีขาดความเชื่อใจหรือว่ามองกันไปในลักษณะที่ อาจจะมองลบกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะความรักครั้งนี้เลยเรียกร้อง ให้ต้องมีความเชื่อใจกันมากขึ้นนะคะอย่าไปถือสาใส่ใจอะไรมากนะคะลองใส่ความเป็นเด็กเข้าไปนะคะ Children your love life is being affected by children คือตัวตัวเราเองอ่ะอาจจะต้องแบบว่าเป็นลักษณะที่ ใส่ความร่าเริงสดใส นะคะ เหมือนกับเด็กๆที่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นยึดติดกับอะไรมากมายนะคะ คนที่เป็นครอบเป็นครัวกันนะคะ เด็กหรือลูกอ่ะจะเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์เนาะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ อาจจะลองดูด้วยว่า ลูกๆเขาต้องการอะไรกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคุณด้วยก็ได้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า บทสรุปปิดท้ายสำหรับความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวมิถุนในช่วงเนี้ยนะคะ Romance Love and Romance จะมาให้คำตอบอะไรกับชาวมิถุนในช่วงนี้บ้าง นะคะ Thinking of you คือบางทีในช่วงที่การนิ่งเงียบการห่างเหินนะคะในช่วงเนี้ย รู้แหละว่าสองคนอ่ะก็ยังมีความรักต่อกันนะคะไม่งั้นคงจะไม่คิดถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ คุณสองคนน่าก็ ยังน่าที่จะแบบว่า ยังต้องไปต่อแหละกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าการที่ห่างหายไปมันทำให้คุณคิดถึงกันนะเขาก็คิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงยากแหละ นะที่จะตัดกันไปเพราะถ้าตัดกันไปก็ ปัญหาหลายอย่างนะคะก็อาจจะเข้ามารวมถึงคุณจะทนกับความรู้สึกคิดถึงตรงนี้ไหวหรือเปล่านั่นเองโอเคนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวมิถุนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel นะคะก็ฝากไว้สำหรับ Nillaya Charming Secret Attraction ครีมน้ำหอมเพิ่มเสียงดึงดูดให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเอง นะคะแล้วก็ เป็นครีมน้ำหอมน้ำเมตตานะคะที่ให้ความรู้สึกที่ดีกับตัวเองทำให้ดึงดูดใครคนนั้น นะคะเข้ามาอยู่ใกล้คุณได้นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ